ฉัตรขวัญอ่านให้ฟังนิยายเสียง เจ้านายวายร้ายสุดที่รักบทที่10 อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้นะคะ บทที่10 แต่งงานกัน เดรกยืนอึ้งสมองชาไปชั่วขณะ เขาทบทวนสิ่งที่ได้ยินอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ฝันหรือคิดไปเอง เมื่อกี้หมอบอกว่าเขากำลังจะเป็นพ่อคน แสดงว่าคามิล่ากำลังตั้งครรภ์ หมอว่าอะไรนะ เขาได้ยินชัดเต็มสองหู แค่อยากให้แน่ใจอีกครั้งว่าฟังไม่ผิด คุณคามิล่าตั้งครรภ์ได้8 สัปดาห์แล้วค่ะ หมอไม่ได้เตรียมยามาด้วย วันพรุ่งนี้ถ้าคุณเฟเดริโกสะดวก หมอแนะนำให้พาคุณคามิล่าไปฝากครรภ์ค่ะ ได้ครับหมอ ขอบคุณมากนะครับ เดรกเก็บความตื่นเต้นไว้ไม่อยู่ เขาหุบยิ้มไม่ได้เลย ยินดีด้วยนะครับนาย กาโลเองก็ดีใจไม่แพ้กัน นอกจากเจ้านายของเขากำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝา ตอนนี้ยังมีสมาชิกตัวน้อย เจ้านายของเขากำลังจะมีครอบครัวที่อบอุ่น งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ กาโลเดินไปส่งคุณหมอ ส่วนเดรกรีบเปิดประตูเข้าไปในห้อง ตรงไปที่เตียงนอน นั่งลงข้างๆคนตัวเล็ก ที่ส่งยิ้มกว้างให้เขา ตอนนี้เธอไม่ร้องไห้แล้ว ดูเหมือนอารมณ์จะกลับมาเป็นปกติ ดีใจไหมคะ ดีใจที่สุด ลูกของเรา เดรกวางมือลงบนท้องของเธออย่างแผ่วเบา ลูบช้าๆอย่างรักใคร่ ในนี้มีลูกตัวน้อย ที่กำลังอยู่ในระยะตัวอ่อน2 เดือน เขานึกภาพไม่ออกเลยว่าเป็นอย่างไร ครีมขอโทษนะคะที่ฟูมฟายใส่คุณ มันเป็นไปเอง ครีมควบคุมไม่ได้ เพิ่งรู้วันนี้เองว่า ฮอร์โมนเวลาเปลี่ยนแปลง มันผันผวนและควบคุมไม่ได้เลย ไม่เป็นไรเลยที่รัก เดรกก้มลงกดจูบหน้าผากสวย เขามีแผนในใจสำหรับการรับมือเอาไว้แล้ว ก็แค่ปล่อยให้เธอระบายอารมณ์ เขาจะเป็นคนปลอบประโลมอย่างเข้าใจ คุณคิดว่าลูกของเราเป็นเพศไหนคะ เธอไม่ติดว่าจะเป็นเพศไหน คามิร่ารักเด็ก จะหญิงหรือชายก็คือลูกของเธอ แค่อยากสอบถามว่าเขาคิดเหมือนกันหรือไม่ เพศไหนก็ได้ หญิงก็ได้ ชายก็ดี เขาเองก็ไม่เกี่ยง ถ้าจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ เดรกคิดไว้แล้วว่าอยากจะมีสัก2คนพี่น้อง แค่คิดว่าอยากมีก็มาเลยทันทีทันใจ พรุ่งนี้ไปฝากครรภ์นะ วันนี้พักผ่อนไปก่อน ถ้าหิวอีกก็บอกจะให้เชฟมาเตรียมอาหารไว้ให้ ตอนนี้ครีมไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ มันดีใจตื้นตันไปหมด พูดไปน้ำตาก็เริ่มมาระรื่นที่ดวงตา แต่ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดหรือเสียใจ มันเป็นน้ำตาของความปลื้มปิติ เดี๋ยวขอไปหยิบมือถือก่อนนะ มีงานเหรอคะ เปล่า จะโทรไปบอกมามี แล้วก็บอกที่บ้านของเธอด้วย ข่าวดีแบบนี้ เขาไม่อาจเก็บไว้คนเดียว ต้องบอกให้ครอบครัวของเขาและครอบครัวของเธอทราบ เผื่อว่ามารดาจะมีคำแนะนำในช่วงที่คามิล่าท้องอ่อนๆ ค่ะ คามิล่ายิ้มหวาน ปล่อยมือเด็กเพื่อให้เขาลุกขึ้นไปหยิบมือถือที่อยู่อีกห้อง ไม่เกิน5 นาที ก็กลับเข้ามาอีกครั้ง เขาแจ้งข่าวเรียบร้อย และมาดามฟลอเรนโซได้ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์มาด้วย ทางครอบครัวของครีมตื่นเต้นกันใหญ่ ที่จะได้มีหลานในเร็วๆนี้ เขาเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน ไม่รู้ว่าการเป็นพ่อคนต้องทำยังไง ไม่เคยมีลูกมาก่อน แต่ก็พร้อมจะทำให้ดีที่สุด เฟเดริโกตัดสินใจเรื่องงานแต่งออกไปก่อน เพราะกว่า2 เดือนที่คามิล่ามีอาการแพ้ท้องอย่างหนัก ดราม่าใส่เดรกทุกวันจนเขาเริ่มชิน ในที่สุดอาการเหล่านั้นก็ทุเลาลงบ้าง หญิงสาวดราม่าน้อยลง แต่ยังคงมีอาการแพ้อยู่บ้าง รวมถึงกินเก่งมาก จนต้องแก้ชุดแต่งงานใหม่อีก2 รอบ คามิล่าในวันที่ตั้งครรภ์4 เดือน ท้องของเธอขยายขึ้น แต่ส่วนอื่นๆยังมีขนาดเท่าเดิม เว้นแต่เต้านมที่อวบใหญ่ตามไปด้วย เมื่ออาการแพ้ของคนรักดีขึ้นแล้ว เขาจึงจัดงานแต่งงานเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์แบบ เดิมทีปรึกษากับคามิล่าแล้วว่าอยากคลอดลูกก่อนแล้วค่อยแต่งหรือไม่ แต่หญิงสาวยืนกรานว่าจะแต่งก่อนเขาเลยตามใจ ในวันนี้ครีมอยู่ในชุดแต่งงานสวยสด ที่ขยายไซส์ออกมาจนใส่ได้พอดีตัว งานมั่นตอนเช้าตรู่จัดขึ้นที่คฤหาสน์ลอเรนโซ มีแขกผู้ใหญ่คนสำคัญเท่านั้นที่ร่วมเป็นสักขีพยาน เป็นพิธีที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ช่วงสายพากันมาที่โบสถ์เพื่อทำพิธีแต่งงานอย่างเป็นทางการ เพื่อนๆของทั้งคู่มาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง มาดามลอเรนโซน้ำตาลิน เมื่อเห็นลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝาอย่างที่ตั้งใจไว้ อีกทั้งยังมีหลานให้เธอแบบรวดเร็วทันใจ ทางครอบครัวของคามิล่าเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เพราะในวันนี้ลูกสาวมีคนคอยดูแล พวกเขารู้สึกหมดห่วง ภาพสวมแหวนของเจ้าบ่าวเจ้าสาว ตราตรึงใจแขกผู้มาร่วมงาน และมาถึงช่วงสำคัญที่สาวๆรอคอย นั่นคือการโยนช่อดอกไม้ เดรกและคามิล่าออกมาที่หน้าโบสถ์เพื่อเตรียมโยนดอกไม้ช่อสวย มีความเชื่อว่าผู้ที่ได้รับดอกไม้จะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไป ฉะนั้นสาวโสดจึงมาออกันเต็มลาน คามิล่าโยนช่อดอกไม้ออกจากมือ และไปตกอยู่ตรงหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ได้ตื่นเต้นกับการรับดอกไม้เลยสักนิด เธอออกมายืนด้านหลัง เก็บสิ ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างๆเป็นคนบอก เธอจึงเลี่ยงไม่ได้ ก้มลงไปเก็บช่อดอกไม้มาไว้ในมือ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของสาวๆที่พลาดโอกาส เธอยิ้มแย้งอย่างห้ามไม่ได้ นึกอยากให้เจ้าสาวโยนใหม่อีกครั้ง เพราะเธอนั้นห่างไกลจากคำว่าแต่งงานมากทีเดียว ความเชื่อนี้คงไม่มีผลกับเธออย่างแน่นอน โหย ฉันอุตส่าห์ไปยืนข้างหน้า คนที่ได้เป็นเธอซะงั้นแคล ปานฟ้าวิ่งกระหืดกระหอบมาหาเพื่อนสนิท เธอหรือรีบวิ่งไปข้างหน้า หวังว่าจะเป็นคนที่คว้าช่อดอกไม้ไว้ได้ ไม่ได้อยากได้สักหน่อย เอาไปสิ แคลร์ยื่นช่อดอกไม้ให้แองเจิล ได้ไง ใครเก็บคนนั้นได้สิ แต่ไม่เป็นไรหรอก ยังไงคุณริกก็แต่งงานกับฉันอยู่แล้ว ยิ่งกว่ามั่นใจ เพราะริชาร์ดติดเธอยังกับแตงเม ถ้าเขาไม่ขอ เธอก็กะว่าจะขอเอง จ้า แม่คนมีความรัก พูดแล้วก็ขมขื่น คนอย่างเธอจะมีความรักกับเขาได้ไหมนะ มากับฉันสิ จะแนะนำให้รู้จักคุณครีม คุณแดนคะ ขอยืมตัวเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แองเจิลเน้นคำว่าเพื่อนเป็นพิเศษ จะว่าต้องการประชดประชันก็ได้ เธอไม่ค่อยชอบขี้หน้าแดเรนเท่าไหร่นัก ตามสบาย เมื่อได้รับอนุญาต แคลร์จึงเดินไปกับแองเจิลพร้อมช่อดอกไม้ในมือ ปานฟ้าพาเธอไปรู้จักกับคามิล่า ซึ่งกำลังพูดคุยกับเบกกี้อยู่ ทั้งสี่สาวจึงได้ทำความรู้จักกัน พวกเธอเข้ากันได้รวดเร็วมาก เดรกจึงแยกตัวออกมาหาเพื่อนสนิทของเขา ครีม วันนี้สวยมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะแองเจิล คามิล่ายิ้มหวานให้ หลานตัวน้อยๆของฉัน ตื่นเต้นจัง อีกกี่เดือนนะ เบกกี้เป็นคนถาม เธอเป็นเพื่อนสนิทของคามิล่าที่คบกันมานาน แต่พักหลังไม่ค่อยได้เจอ เพราะเธอมีเรื่องวุ่นๆที่รัสเซีย อีก5 เดือนน่ะ คามิล่าบอกพร้อมลูบท้องเบาๆ เธอเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน รอวันที่จะได้เจอหน้ากันจนแทบไม่ไหวแล้ว ลูกของเธอเป็นเพศหญิงที่สมบูรณ์และแข็งแรงมาก ยินดีด้วยนะคะ ดีจังได้มีตัวเล็กๆในบ้าน แคลร์รักเด็ก เธอชอบเด็กตัวเล็กๆ หวังว่าเมื่อลูกของคามิล่าคลอด จะมีโอกาสได้อุ้มเล่นบ้าง เธอก็ลองมีบ้างสิ ดีจะตาย แองเจิลกระเซาเพื่อน เธออยากให้แคลร์มีคนรักที่ดี มีครอบครัวที่ดี ไม่ใช่ความสัมพันธ์อันคลุมเครือแบบไม่ชัดเจน แต่ก็พูดอะไรมากไม่ได้ เรื่องของใครของมัน ต้องตัดสินใจเอาเอง ได้แต่คอยให้กำลังใจอยู่ห่างๆ ไว้รออุ้มลูกเธอแล้วกันนะ พอเห็นครีมมีน้อง ฉันก็อยากมีบ้างนะ ตัวเล็กๆกลมๆ คงน่ารักไม่เบาเลย ปานฟ้าเริ่มวาดฝันลูกตัวน้อยที่เกิดกับริชาร์ด แค่คิดก็มีความสุข หุบยิ้มไม่ได้เลย ขอให้มีไวๆนะคะ คุณริชาร์ดดูท่าทางจะชอบเด็ก ค่ะครีม ฉันจะรีบๆมีเด็ก จะได้มีเพื่อนเล่นกัน แล้วเธอล่ะเบกกี้ ฉันเห็นคุณลูวิสแวบๆ ภารกิจคืบหน้าบ้างไหม คามิล่าเอ่ยถาม เธอพอจะรู้เรื่องของเบกกี้อยู่บ้าง ผ่านการพูดคุยทางโทรศัพท์ โอ๊ย สารพัดจะอ่อย พี่ชายใจแข็งมาก ฉันชักจะท้อแล้วเนี่ย เบกกี้รู้สึกห่อเหี่ยวใจ เธออุตส่าห์บินไปอ่อยเขาถึงที่ ทำสารพัดวิธี แต่พี่ชายจอมหยิ่ง ก็ใจแข็งเหมือนหิน เอาแต่คอยผลักไสให้เธอไปไกลๆตัว ตื้อค่ะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก แองเจิลให้คำแนะนำในแบบของเธอ ฉันทำมาทุกทางแล้วค่ะ เหลืออย่างเดียว แค่จับปล้ำยังไม่ได้ทำ อันที่จริงเธอก็คิดเรื่องนี้อย่างจริงจัง ถ้าพี่ชายเล่นตัวนัก เธอก็จะปล้ำให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ก็ไม่เห็นกล้าทำสักครั้งนี่ ฉันว่าคุณลูวิสก็ไม่ได้ดูใจร้ายขนาดนั้นหรอก พยายามไปนะจ๊ะเพื่อน คามิล่าเองก็อยากให้เบกกี้มีความรักที่ดีเช่นกัน จะพยายามนะ สาวๆทั้งสี่คนคุยกันถูกคอ โดยที่หนุ่มๆไม่ได้พูดอะไรกันมากนัก ได้แต่มองไปทางสาวๆเป็นระยะ โดยเฉพาะเดรกที่มองเจ้าสาวของเขาอย่างเอ็นดู และเขาก็คอยระวังเฝ้าสังเกตอาการเธอตลอด เฟเดริโกไม่คิดว่าตัวเองจะมีวันนี้เหมือนกัน เมื่อหลายเดือนก่อน เขาไม่ได้มีความคิดเรื่องแต่งงานในหัวเลย แต่พอคาเมราเข้ามาในชีวิต อะไรๆก็เปลี่ยนไป ตอนนี้เขาแต่งงานมีครอบครัว แถมยังมีลูกสาวตัวน้อย ที่ยังไม่ลืมตาดูโลก
ขอบคุณที่รับฟังรับชม สำหรับตอนหน้าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วก็จะมีตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนนะคะ แล้วครั้งหน้าจะมาแนะนำค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนช่องฉัตรขวัญเอาไว้นะคะ